ใหม่ๆสดๆจากร้านแทรกเตอร์ฟาร์มค่ะ คันนี้ L5018SP นะคะ ปลายทางที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ลูกค้าเข้ามาจองเมื่อวานนะคะ แล้วก็นัดส่งวันนี้นะคะ เป็นวันที่ 24 พฤษภาคมนะคะ ปลายทางอำเภอชาติการนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ตัวนี้ลูกค้าซื้อเป็นเงินสด ตัดสดไปพร้อมกับอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ลูกค้าซื้อตามสภาพนี้นะคะ ขายไปในราคาที่ 580,000 บาทค่ะ คันนี้ที่บอกว่าขายเป็นเงินสดตามสภาพ แล้วก็ตัวนี้ก็คือไม่ได้รับประกันหลังการขายนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าซื้อในราคาถูกนะคะ ลูกค้าประสงค์ไม่เอารับประกันหลังการขายนะคะ เพราะว่ารถยังสภาพดีอยู่นะคะ ช่างดูแลให้นะคะ โดยการตรวจเช็ครั่วซึมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของแถมนะคะ แล้วก็ท่อไอเสียนะคะ ติดให้เรียบร้อยนะคะ ปลายทางที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะนำส่งโดยน้าสินทรของเราเองนะคะ ขนส่งประจำร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะได้ไปใช้งานที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นก็ยังมีหลายคันหลายรายการนะคะ ในสภาพแบบนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 595,000 บาท ดาวน์เริ่มต้นที่ 70,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ก็ขายไปในราคาที่ 580,000 บาทนะคะ ลูกค้าประสงค์ไม่เก็บสีนะคะ ประสงค์ไม่เอารับประกันหลังการขายนะคะ ประสงค์ซื้อตามสภาพนี้ไปนะคะ ตัวรถไปด้านหน้าผานหลังนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นผานพล6ตราช้างนะคะ ท่านไหนสนใจแวะชมที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นได้เลยนะคะ ร้านติดถนนเลี่ยงเมืองนะคะเยื้องๆกับเทศบาลตำบลบ้านเป็ดนะคะ สอบถามโทร 0942640798 ค่ะ 0858529515 ค่ะ 0652821688 0628622175 ค่ะ